Plus Comment ครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับ มวยกัมพูชานะครับ เขาคือ พีสามบาท ที่มีกระแสอยู่พักหนึ่งเลยครับคนนี้ เดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงกันดูครับผม นัดนี้เป็นนัดที่เขาสร้างชื่อเลยครับ นัดนี้พบกับเสกสรรชอไทยเศรษฐ์นะครับ นัดนี้ใส่กันดูเดือดมาก และทางฝ่ายของ นักมวยกัมพูชานะครับ ที่3 บาทก็สามารถชนะคะแนนไปได้ อย่างสุดมันเลยครับนั้นๆและหลังจากนั้นๆนะครับทางกัมพูชาก็เป็นที่โจษจันว่าเขานี่แหละ คือผู้ที่จะมา เทียบชั้นกับรถถัง นะครับ เป็นที่โจษจันกันเลยทีเดียวว่าคนนี้แหละ แน่นอน ใครๆก็มองว่า อีกหน่อยก็จะขึ้นไปเทียบชั้นกับรถถังได้เพราะก็อยู่ในรุ่นเดียวกันครับรุ่นประมาณ135 ปอนด์ ประมาณนั้น จึงมั่นใจว่าคนนี้นี่แหละครับ แล้วนัดต่อมาเขาก็ได้มาพบกับ คัมภูจันดารา นักมวยจากสปป.ลาวนะครับคนนี้ ซึ่งค่อนข้างเป็นมวยเชิงแข็งแกร่งทีเดียว สำหรับพีสามบาทซึ่งใครๆก็มองว่าน่าจะเป็นผู้ที่สามารถ อัดก้าวหน้า ฆ่ารถถัง ยังแสนชัย และก็ไฟบัวขาวนะครับคนนี้เป็นที่มั่นใจกันเหลือเกินว่า เขานี่แหละจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของมวยกุนขแมร์ และวันนี้เขาก็ได้มาประกาศศักดากับ คัมภูจันดารา มวยจากสปป.ลาวนะครับ ซึ่ง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดถึงยกที่3
ខ្លួនធាក់ឆ្វេងរបស់កម្ពុជាអស់កម្ពុជាដូចចង់អស់អស់ធាក់ឆ្វេងមួយតោះអើយចាប់បាត់
อ้าวแม่เจ้าเอาคางไปงัดตีนซะแล้ว
បាត់អីហើយអូយមិននឹកស្មានទេអូយ
ខៀវកីឡាករ ខាំពូ BS มวยไทย
បាទ អូយបាទមិន នឹកស្មាន បាទ។
ឈ្នះ កីឡាករបង្គោល ក្រហម។
ก็ ท่าทางจะ สะดุดนิดหน่อยนะครับก่อนจะไปเจอกับรถถัง แต่ก็ไม่เป็นไรครับดูท่า จะอึดอยู่ ครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ